สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะเจอกันเช้าวันใหม่กับหมอเพนนินานะคะเช้าวันนี้พี่น้องคงจะรับความสุขมากมายนะคะพี่น้องที่รักคะพี่น้องทราบไหมคะว่าพี่น้องเป็นแกะที่น่ารักที่สุดขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์บอกกับเราว่าพระองค์จะดูแลพวกเราในฐานะที่พระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีที่สุดและดียอดเยี่ยมพระองค์ไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกจ้างมาให้เลี้ยงแกะแต่พระองค์รักแกะของพระองค์ทุกๆตัวและพระองค์จำแกะของพระองค์ได้ทุกๆตัว วันนี้พระธรรมที่จะมาหาเราเป็นพระธรรมเอเสเคียลบทที่34เอเสเคียลบทที่34ซึ่งจะเป็นข้อที่14 15 16นะคะพี่น้องที่รักคะเมื่อพี่น้องฟังแล้วพี่น้องจะรู้สึกชื่นใจในความรักความเมตตาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและพระเจ้าของเราที่ดูแลเราดังแกะของพระองค์พระองค์บอกกับเราไว้ว่า เราจะเลี้ยงพวกเขาในทุ่งหญ้าที่ดี และลานหญ้าของเขาจะอยู่บนภูเขาสูงทั้งหลายของอิสราเอลณที่นั่นพวกเขาจะนอนลงในลานหญ้าที่ดี และเขาจะหากินอยู่ในทุ่งหญ้าอุดมบนภูเขาของอิสราเอล ตัวเราเองจะเลี้ยงดูแกะของเรา เราจะทำให้เขานอน ลงพระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แหละ เราจะเสาะหาแกะที่หาย เราจะนำตัวที่หลงกลับมา เราจะพันผ้า ให้แกะที่กระดูกหัก และเราจะเสริมกำลังแกะที่อ่อนเพลีย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักคะพระองค์บอกกับเราว่าพระองค์เลี้ยงดูพวกเราบนทุ่งหญ้าที่เขียวขจีบนภูเขาของพระองค์ซึ่งเป็นภูเขาทั้งหลายของอิสราเอลและที่นั่นเราจะนอนบนลานหญ้าที่ดีและจะหากินบนทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์ของอิสราเอล ขอบคุณพระเจ้าเหลือเกินนะคะที่พระองค์ได้ดูแลแกะของพระองค์ในทุกตัวจะไม่มีแกะตัวไหนที่ลำบากหรืออดอยากเลย และพระองค์ก็บอกกับเราว่า พระองค์จะเสาะแสวงหาแกะที่หายไป แกะที่หลงหายพระองค์ก็จะนำกลับมา และพระองค์ก็จะเยียวยารักษาแกะที่เจ็บป่วยพระองค์จะพันผ้าให้แกะที่กระดูกหักและจะเสริมกำลังให้แกะที่อ่อนกำลังลงพี่น้องที่รักคะไม่ว่าพี่น้องจะเป็นแกะตัวไหนนะคะขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะจะเป็นแกะที่หลงหายหรือแกะที่เจ็บป่วยหรือแกะที่อ่อนกำลังลงพระองค์อยู่ที่นี่พระองค์อยู่กับเราเสมอและพระองค์ก็จะเยียวยารักษาเราแกะที่หลงหายพระองค์ก็จะตามกลับมาขอบคุณพระเจ้านะคะถ้าหากว่าเราทราบว่าเรามีผู้เลี้ยงแกะที่ดีและดียอดเยี่ยมผู้เลี้ยงแกะของเรานะคะก็จะดูแลเราเสมอไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาวะใดไหนๆของวันใดก็ตามนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ที่พระองค์บอกกับเราว่าพระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีและพระองค์ก็จะติดตามหาดูแลเราเสมอนะคะเราจะไม่กลัวสิ่งใดเลยและเราจะไม่กังวลในสิ่งใดเลยพี่น้องที่รักคะเป็นแกะของพระองค์กันดีกว่านะคะแกะที่น่ารักทุกตัวนะคะแกะที่พระองค์จำชื่อได้นะคะเมื่อพระองค์เรียกเราเราก็จะได้ยินเสียงของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะสำหรับพระวจนะที่มาหาเราในวันนี้นะคะที่พระองค์จะดูแลเราบนทุ่งหญ้าเขียวขจีและพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราเลยนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะขอบคุณสำหรับพระวจนะที่มาถึงเราในเช้าวันนี้นะคะพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ